ซื้อรถมือสองที่ลานประมูล รถแบบไหนราคาร่วงเละเทะบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคารถนะครับวันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูราคาที่ร่วงเยอะๆของรถมือสองถ้าอยู่ในลานประมูลนะฮะอันนี้ขอย้ำอีกทีนึงนะเป็นรถที่อัปเดตจากลานประมูลนะครับมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเวลาไปซื้อที่ลานประมูลเนี่ยคันรถแบบไหนนะครับที่ราคาจะปรับลงเยอะมากๆราคาร่วงเยอะมากๆวันนี้กันเรสซิ่งจะพามาดูอยู่หลายกลุ่มสักนิดหนึ่งนะครับต้องย้ำอีกทีนึงนะครับว่าราคาเนี่ยเป็นราคาอัปเดตจากลานประมูลนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนไปซื้ออยู่ที่หน้าเต็นท์นะครับส่วนใหญ่ทางด้านของโชว์รูมหรือหน้าเต็นท์เนี่ยเขาจะคัดรถสวยๆมานะครับราคาก็อาจจะแตกต่างจากที่หน้าลานประมูลค่อนข้างเยอะนะครับพามาเริ่มต้นดูจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่ราคาร่วงเยอะๆอยู่ที่ลานประมูลนะฮะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มรถที่มีตำหนิถ้ารถที่มีตำหนินะครับไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหนก็ช่างนะครับอันนี้ทางด้านของเซียนรถหน้าลานประมูลนะครับเขาจะตีเป็นมูลค่าเลยนะครับจะลบลงไปเรื่อยๆถ้าตำหนิเยอะนะฮะก็ไม่เอาเลยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าตำหนิน้อยๆเนี่ยเราก็ดูแล้วกันนะครับว่าตำหนินั้นคือตำหนิอะไรบางทีนะครับอาจจะเป็นตำหนิแค่เป็นสีถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บางจุดนะถ้าไปถลอกตรงบางจุดบางทีเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างรถที่มีตำหนิทางด้านของกันชนหน้านะฮะอาจจะมีรอยกันชนหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารอยแตกรอยหักมาก็แล้วแต่นะครับบางทีไอ้จุดอย่างเงี้ยเอาไปทำสีได้นะครับพวกเต็นท์รถเขาก็ยังสู้กันได้อยู่นะครับราคาอาจจะปรับลงไม่เยอะนะฮะแต่ถ้าบางคันนะครับตำหนิเนี่ยอาจจะชนมีรอยชนรอยอะไรมานะครับไปถึงตรงคานไปถึงตรงเครื่องเลยนะครับตำหนิชนิดนี้นะฮะบางทีก็ไม่มีคนเอาเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะราคาต้องบอกว่าโอ้โหถูกขั้นสุดเลยนะครับถ้าใครที่อยากเล่นรถนะบางทีถ้าเกิดว่าไปเห็นตำหนิที่เรารับได้นะอาจจะมีรอยบุบรอยอะไรตรงแถวประตูก็แล้วแต่นะครับมีรอยสะกิดรอยอะไรมาเราก็ดูไปลอยๆไปนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำนะว่าสำหรับรถที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเราซื้อรถไปใช้เองนะครับรถอุบัติเหตุรถจมน้ำรถอะไรเงี้ยก็อยากให้เพื่อนสมาชิกดูให้ลึกๆก่อนนะครับอย่าไปซื้อรถที่อุบัติเหตุมานะครับเพราะรถพวกนี้ซ่อมมาแล้วก็ขับไม่ดีเหมือนเดิมนะครับทีนี้มาดูกลุ่มที่สองนะฮะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มรถแต่ง กลุ่มรถแต่งนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ที่ลานประมูลเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆสมาชิกจะไปเจอรถแต่งที่ใส่ของแพงมาขั้นสุดเลยนะฮะบางคันอาจจะใส่แบบแต่งมาหมดเป็นแสนสองแสนนะครับแต่พอเข้าลานประมูลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาสภาพแบบเดิมๆกันเป็นหลักนะฮะถ้าใครชอบรถแต่งนะผมว่าเนี่ยไปที่ลานประมูลเลยได้รถดีราคาถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะพวกเต็นท์รถเนี่ยเขาจะเอารถมาทำสภาพให้เดิมๆนะครับเพราะว่าตอนที่เขาจัดไฟแนนซ์หรือตอนที่เขาขายนะครับสถาบันการเงินก็จะมาดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่ามีแต่งมีอะไรเนี่ย มูลค่าของยอดจัดก็จะลดลงนะครับส่วนใหญ่เวลาเขาได้รถไปเนี่ยถ้าเป็นรถแต่งนะเขาถอดของแต่งทิ้งกันออกแทบหมดนะครับก็จะมีบางเต็นท์เท่านั้นนะฮะที่เรียกรถแต่งเป็นหลักนะครับแต่ปกตินะฮะที่ลานประมูลเนี่ยถ้าเป็นรถแต่งนะราคาจะค่อนข้างจะถูกมากนะครับถ้าเป็นรถแต่งนะครับแล้วถ้าไปเจอบางคันนะแต่งแบบสภาพแบบโอ้โหดูไม่ได้สไตล์เด็กแว้นแบบเอาของไม่ดีมาใส่รถอีกต่างหากอะไรแบบนี้แต่งคงแต่งเครื่องนะฮะต้องบอกว่าราคาอาจจะร่วงลงไปครึ่งหนึ่งเลยของราคาที่ควรจะเป็นราคาจริงนะครับรถแต่งก็เลยกันเรสซิ่งก็เลยบอกว่านะฮะรถแต่งเนี่ยเป็นรถที่มูลค่าเนี่ยลดลงเยอะพอสมควรในลานประมูลนะครับอ่ะทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะฮะกลุ่มถัดมาก็คือแบรนด์รองกลุ่มรถที่เป็นแบรนด์รองนะครับกลุ่มนี้ราคารถที่ลานประมูลนะครับจะถือว่าถูกแบบมากๆเลยนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอ่าก็เป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่ Toyota Isuzu Honda นะครับสามแบรนด์เนี้ยราคาจะยังแข็งเสมออยู่ก็ยังถือว่าแพงที่สุดนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นนอกเหนือจากนี้ลงมานะครับราคานี่ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจแบบมากๆเลยนะครับกันเรสซิ่งขออนุญาตยกตัวอย่างนะถ้าพูดถึงว่ารถกระบะเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่ป้ายแดงนะครับผมว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะฮะฟันธงเลย Ford Ranger ดีที่สุดนะฮะถ้าเป็นป้ายแดงนะแต่พอเป็นราคามือสองมานะครับ Ford Ranger เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าราคาปรับลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าสมรรถนะถือว่าดีนะกันเรสซิ่งแนะนำเลยนะครับว่าใครอยากได้กระบะมือสองนะฮะ Ford Ranger ยังถือว่าน่าเล่นอยู่นะแต่ว่าดูเป็นคันไปนะครับให้เลือกเป็นคันที่สภาพดีๆนะครับถ้าได้รถดีๆราคาถูกๆมายกตัวอย่างอย่าง Ford Ranger Wildtrak อย่างนี้นะครับลานประมูลอาจจะจบ สี่แสน ห้าแสน มาเนี่ยโอ้โหขี่ยังไงก็คุ้มนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอันดับถัดมาเนี่ยก็เป็นกลุ่มรถกระบะสิบห้าปีขึ้นไป รถกระบะสิบห้าปีขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับถ้าอายุอานามเกินสิบห้าปีขึ้นไปแล้วเนี่ยราคาร่วงแทบจะทุกยี่ห้อเลยนะฮะต้องขอใช้คำว่าอย่างนั้นเลยนะครับปกติจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารถนะครับดูราคาจะปรับลดลงเยอะเนี่ยก็ดูสิบปีขึ้นไปนะครับราคาเนี่ยปรับลงเยอะแน่นอนถ้าสิบปีขึ้นไปแต่ถ้าอยากเห็นแบบร่วงแบบร่วงหนักๆนะครับก็ต้องสิบห้าปีขึ้นไปโอ้โหต้องบอกว่าราคานี่ลดลงขั้นสุดแต่ว่ารถกระบะสิบห้าปีขึ้นไปไม่ใช่ว่าไม่น่าใช้นะครับณปัจจุบันเนี่ยมีรถรุ่นดีๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น Vigo ตัวแรกนะครับแล้วก็ D-Max ตัวพวกไฟหน้าข้าวหลามตัดหรือว่าโฉมแรกเนี่ยที่เขายังใช้เทคโนโลยี Common Rail อยู่นะครับคือเป็นเครื่อง Common Rail อ่ะเครื่องยังถือว่าขับนิ่มนะฮะเทคโนโลยีในปัจจุบันก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับปัจจุบันมากนะครับอาวีโก้ตัวแรกเนี่ยณปัจจุบันนี้นะที่ลานประมูลนะฮะถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยแสนกว่าบาทแทบทุกคันนะครับคันที่สวยเนี่ยยกสูงที่สวยอาจจะ สองแสน กว่านะครับแต่ถือว่าเป็นรถที่กันเรสซิ่งแนะนำนะฮะว่าน่าใช้แบบมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับราคาส่วนไฟหน้าข้าวหลามตัดนะฮะตอนนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยแสนกว่าบาทแทบทุกรุ่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่สวยนะเป็นตัว top top นะครับเป็นซูเปอร์ไทเทเนียมอะไรแบบนี้นะครับอาจจะ สองแสน กว่านะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่านะครับราคาปัจจุบันนะไฟหน้าข้าวหลามตัดก็อยู่ราวๆแสนกว่าบาทเหมือนกันกับวีโก้เลยนะครับแต่ก็ซิ่งยังแนะนำอยู่นะถ้ามีเงินสดไปลานประมูลนะครับถ้างบจำกัดอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยเล็งสองรุ่นนี้ไว้เลยนะครับยังไงก็คุ้มอันนี้มาดูกลุ่มถัดมานะครับก็เป็นกลุ่มรถเก๋ง กลุ่มรถเก๋งนะครับนี่ก็คล้ายๆกับกระบะเหมือนกันนะครับคือถ้าอายุอานามเกินสิบปีเนี่ยโอ้โหราคานี่ร่วงลงเยอะน่าดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เห็นว่าราคาแบบร่วงแบบหนักๆจริงๆเนี่ยก็ต้องอายุอานามเกินสิบห้าปีเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่ราคาไม่เกินแสนกันแล้วนะครับถ้าเกินสิบห้าปีขึ้นไปนะยกตัวอย่างนะครับก็ที่การซิ่งแนะนำเลยนะก็มีทางด้านของ Toyota Vios เห็บหมานะครับมี Honda City มี Honda Jazz นะครับรถกลุ่มนี้ราคาดีมากนะครับทางด้านของตัวเห็บหมานะครับก็คือทางด้านของ Vios ตัวโฉมที่เป็น Gen สองนะครับตัวนี้หน้าตาก็จะดูเท่ๆหน่อยนะครับณปัจจุบันถ้าเกิดว่าออปชั่นไม่ค่อยดีนะทางด้านของกัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาอะไรพวกนี้นะฮะราคาก็อยู่ที่ไม่เกินแสนหาซื้อได้อยู่แล้วนะครับในลานประมูลนะครับแต่จริงๆแล้วรถเก๋งหลายรุ่นนะที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับการที่แนะนำนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยยังถือว่าน่าเล่นอยู่นะแต่ดูเป็นคันไปนะครับบางคันถ้าเกิดว่าเก่าๆต้องซ่อมเนี่ยก็อย่าไปซื้อมานะฮะเพราะรถอายุอานามเยอะขนาดนี้ซ่อมเวลาหาอะไรเนี่ยลำบากน่าดูนะครับเอารถที่พร้อมที่สุด อ่าทีนี้มาดูกลุ่มถัดมานะครับกลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มรถที่ออปชั่นไม่เต็ม ออปชั่นไม่เต็มนะฮะเลสซิ่งไปเจอบ่อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกอาจจะงงนะฮะรถอะไรว่าออปชั่นไม่เต็มอ่าก็คือกลุ่มรถที่ไม่ใช่ตัวท็อปนั่นเองนะครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นรถสวยๆเป็นรถตัวท็อปนะฮะโอ้โหนี่ทางด้านของเต็นท์รถนะครับที่เขาไปร่วมประมูลเนี่ยเขาสู้กันใจขาดเลยนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยตัวนี้ก็ยังสามารถจะประมูลแข่งกันได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่แบบออปชั่นไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะเป็นตัว standard ตัวเริ่มต้นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกเต็นท์รถเขาไม่ค่อยเอาอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะมีโอกาสนะครับแต่จริงๆเพื่อนๆสมาชิกผมว่าหลายท่านก็คงไม่เอานะฮะผมยกตัวอย่างนะรถที่ออปชั่นไม่เต็มเนี่ยก็คือรถที่อาจจะเป็นกระจกมือหมุนนะครับพวกรถที่เป็นเกียร์แบบธรรมดานะฮะรถเก๋งเกียร์ธรรมดาอะไรประมาณนี้ได้ได้กระจกมือหมุนเป็นรถกระบะนะฮะหรือแม้แต่รถที่แบบเป็นตัวเริ่มต้นอะล้อกระทะอะไรพวกนี้มันดูแล้วมันอาจจะไม่สวยนะครับและไหนๆแล้วก็จะซื้อแล้วเนาะระหว่างตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นบางทีราคาในลานประมูลน่ะห่างกันไม่กี่หมื่นนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็ไปกัดฟันเอาตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปไปเลยจะดีกว่าราคาตัวที่ออปชั่นมาไม่เต็มตัวเริ่มต้นตัวอะไรเงี้ยการซิ่งก็เลยบอกเลยนะฮะว่ากลุ่มนี้จะเป็นรถที่ทางด้านของตัวราคาถูกแบบถูกมากๆถูกเหลือเชื่อเลยนะฮะลองไปดูแล้วกันมันจะเป็นคันๆไปนะครับอ่าทีนี้มาดูกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มรถยุโรปกลุ่มรถยุโรปเนี่ยราคาถ้าอยู่ในลานประมูลนะครับต้องบอกว่าโอ้โหต้องใช้คำว่าร่วงเละเทะได้เลยนะครับแต่ร่วงเละเทะในที่นี้เพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจนะครับว่ารถยุโรปเนี่ยไม่ใช่รถราคาถูกนะครับเขาร่วงเนี่ยเขาร่วงด้วยมูลค่าของเขานะครับอย่างสมมุตินะคันละสามล้านนะฮะคันละสี่ล้านซื้อคือป้ายแดงนะพอร่วงลงไปสักล้านสองล้านนะครับราคารถเขาณปัจจุบันก็ยังเป็นล้านอยู่นะครับคือซื้อมือสองอ่ะซื้อลานประมูลก็ยังเป็นล้านหรือ เจ็ดแปด แสนกันอยู่เลยนะครับคือลดราคาร่วงลงไปเยอะก็จริงนะครับแต่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาสูงมากๆนะครับ คือต้องอธิบายแบบนี้นะฮะราคาร่วงเยอะกับรถราคาถูกมากๆมันคนละเรื่องกันนะครับบางทีแต่รถยุโรปเนี่ยด้วยมูลค่าของเขานะครับถ้าอยู่ในลานประมูลนะอย่างรถคันละสามล้านนะครับอยู่ในลานประมูลอาจจะเหลือแค่ล้านกว่าๆเท่านั้นนะครับอันนี้คือภาพเนี่ยเห็นบ่อยมากยกตัวอย่างอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่าง Mercedes-Benz นะครับเข้ามาที่ลานประมูลเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะแข่งกันอยู่เอาสวยๆก็ล้านกว่าบาทนะครับหรือถ้าไม่สวยก็ต้องแบบ แปดเก้า แสนนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงนะฮะหลายท่านเข้าใจผิดนะครับว่าเอารถราคาร่วงเยอะไปหวังว่าจะซื้อ บี เอ็ม คันละแสนสองแสนไม่มีนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ราคาสูงนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับราคาที่เขาร่วงลงมามูลค่าที่ลดลงมานะครับต้องบอกว่ารถทางด้านของรถที่เป็นรถยุโรปเนี่ยมูลค่าลดลงเยอะมากนะครับสำหรับนี้ก็เป็นมูลค่านะครับที่กันซิ่งแนะนำแล้วกันนะว่าอันนี้จะเป็นกลุ่มรถที่ราคาร่วงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของปีนะครับถ้าอยู่ในลานประมูลนะส่วนใหญ่รถกลุ่มเนี้ยราคาก็จะขึ้นขึ้นลงลงไม่เยอะนะฮะแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าราคาเนี่ย ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนสมาชิกอยากได้รถสวยๆนะครับดีๆทุกคนอยากได้รถสวยอยู่แล้วนะครับต้องบอกงี้นะฮะว่าในลานประมูลจะเป็นการสู้กันจะเป็นการยกราคาแข่งกันยิ่งรถสวยยิ่งมีความต้องการตลาดสูงราคายิ่งสูงตามนะครับยกตัวอย่างอย่าง Fortuner อย่าง ซี อาร์ วี อย่าง Civic อย่างเงี้ยนะฮะ D-Max Revo พวกเนี้ยพวกนี้ราคาเต็มแม็กแทบทุกคันนะครับถ้าใครหวังว่าจะไปซื้อกลุ่มรถอย่างเงี้ยราคาแบบร่วงๆเยอะๆนะฮะอาจจะต้องไปซื้อรถมีตำหนิมั่งรถแต่งนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูเป็นคันๆไปแล้วกันนะครับแต่ก็สิ่งแนะนำว่าถ้าใครดูรถไม่เป็นก็ควรจะตามคนไปช่วยดูนะฮะคนรู้จักแถวๆบ้านหรือจ้างช่างไปสักคนนึงไปช่วยกันดูนะครับเพราะซื้อรถผิดราคามาเนี่ยเป็นเรื่องนะครับแล้วรถที่สภาพแบบไม่ดีอ่ะต้องเอามาซ่อมนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ